MG4 EV คือก้าวสำคัญของ MG ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กยุคใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการความทันสมัยใช้งานได้จริง และมีความสนุกในการขับขี่ โดยไม่ต้องจ่ายในราคาที่สูงเกินเอื้อมเหมือนรถไฟฟ้าหลายรุ่นตั้งแต่แรกเห็น MG4 EV ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่านี่ไม่ใช่รถที่เน้นความประหยัดพลังงานเพียงอย่างเดียว แต่เป็นรถที่มี บุคลิกชัดเจนด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวด้านหน้าต่ำเส้นสายตัวถังที่คมชัด และช่วงล้อที่กว้างทำให้รถดูมั่นคง และสปอร์ตไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบพร้อมลายไฟด้านหน้าและไฟท้ายเลด รูปทรงลูกศรคู่ด้านหลังรวมถึงสปอยเลอร์หลังคาที่ดูสปอร์ตล้วนช่วยเสริมภาพลักษณ์ล้ำสมัย โดยเฉพาะเมื่อเลือกสีตัวถังสดใสจะยิ่งขับเน้นความโดดเด่นของรถคันนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร MG4 EV ยังคงสานต่อแนวคิดความทันสมัย ด้วยการออกแบบภายในที่เรียบง่ายแต่ดูพรีเมียมเกินคาดแดชบอร์ด ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเน้นฝั่งผู้ขับขี่เป็นหลักมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลที่ลอยตัวอยู่หลังพวงมาลัย และหน้าจอกลางระบบสัมผัสที่ควบคุมฟังก์ชันหลัก ของรถการใช้งานเข้าใจง่ายแม้สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้รถไฟฟ้าวัสดุ ภายในถูกเลือกมาให้เหมาะกับการใช้งานจริง และให้ความสบายในระยะยาวการออกแบบที่ไม่รกช่วยให้ห้องโดยสารดูโล่งพวงมาลัยทรงสปอร์ต แบบตัดล่างเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดี ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลอีกทั้งยังมีพื้นที่วางขา และพื้นที่ศีรษะทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างเพียงพอทำให้เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานของครอบครัวได้อย่างลงตัว หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ MG4 EV คือแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำและกระจายน้ำหนักได้ดีส่งผลให้การควบคุมรถมั่นคง และมั่นใจโดยเฉพาะขณะเข้าโค้งหรือขับด้วยความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งหาได้ยากในรถระดับนี้ช่วยเพิ่มอารมณ์การขับขี่ให้สนุกและสมดุลมากขึ้นอัตราเร่งมาแบบต่อเนื่อง และฉับไวตามสไตล์รถไฟฟ้าทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและการแซงหรือรวมเลนบนทางหลวงเป็นเรื่องง่าย MG4 EV มีตัวเลือกกำลังมอเตอร์และขนาดแบตเตอรี่ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันแรงบิดมาเต็มตั้งแต่ออกตัวทำให้รถรู้สึกกระฉับกระเฉง และมีชีวิตชีวาไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางโล่งรถให้ความรู้สึกคล่องแคล่ว และนิ่งระบบช่วงล่างถูกปรับมาอย่างสมดุลระหว่างความนุ่มสบาย และความสปอร์ต สามารถดูดซับแรงสะเทือนจากถนนได้ดีโดยไม่ทำให้การควบคุมรถรู้สึกยวบหรือไม่มั่นใจเหมาะทั้งการใช้งานประจำวัน และผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่มีอารมณ์ร่วม เรื่องระยะทางต่อการชาร์จเป็นสิ่งที่หลายคนกังวล และ MG ก็ออกแบบ MG สี่ EV ให้มีระยะทางใช้งานที่ตอบโจทย์การขับขี่จริงในชีวิตประจำวันครอบคลุมทั้งการเดินทางไปทำงานใช้งานในวันหยุด หรือทริปไกลๆ เมื่อมีการวางแผนที่ดีระบบชาร์จรองรับการชาร์จเร็ว ช่วยเติมพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ได้ในเวลาสั้นๆ เพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกลส่วน การชาร์จที่บ้านก็ทำได้ง่ายเพียงชาร์จข้ามคืนก็พร้อมใช้งานในวันถัดไป ด้านเทคโนโลยี MG4 EV มาพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยให้การใช้งานระบบนำทางเพลง และการสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่นหน้าจอแสดงผล มีความคมชัดใช้งานตอบสนองได้ดี และยังรองรับการอัปเดต ซอฟต์แวร์แบบออนไลน์ ช่วยให้ระบบทันสมัย อยู่เสมอหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วระยะทางที่เหลือและการใช้ พลังงานอย่างชัดเจนช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าใจพฤติกรรมการขับรถไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกเพื่อปรับบุคลิกของรถตามความต้องการไม่ว่าจะเน้นความประหยัดหรือความสนุก ในด้านความปลอดภัย MG4 EV จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสบายใจในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบอ่านป้ายจราจรฟังก์ชันเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยลดความเสี่ยงโดยเฉพาะในการขับขี่ทางไกล หรือสภาพการจราจรหนาแน่นโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกคน ด้านการใช้งานจริง MG4 EV ก็ไม่ทำให้ผิดหวังพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถสามารถรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นของใช้ทั่วไปหรือกระเป๋าเดินทางเบาะหลังสามารถพับลงได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกเมื่อจำเป็นภายในห้องโดยสารยังมีช่องเก็บของหลายจุดสำหรับของใช้ส่วนตัวแม้ตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ด้วยการออกแบบแพลตฟอร์ม ไฟฟ้าอย่างชาญฉลาดทำให้พื้นที่ภายในถูกใช้ได้อย่างคุ้มค่าและให้ความรู้สึกกว้างขวางเกินคาด สิ่งที่ทำให้ MG4 EV โดดเด่น อย่างแท้จริงคือความคุ้มค่า MG วางตำแหน่งรถรุ่นนี้ให้เป็นทางเลือกที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าโดยไม่ต้องลดทอนด้านดีไซน์สมรรถนะหรือเทคโนโลยีเมื่อรวมกับการรับประกันที่น่าสนใจ และการรองรับโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จที่เติบโตขึ้น MG4 EV จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ซื้อจำนวนมาก ท้ายที่สุด MG4 EV ไม่ได้เป็นเพียงรถแฮชแบ็กไฟฟ้าเท่านั้น แต่เป็นการพิสูจน์ว่ารถไฟฟ้าสามารถสนุกขับดีใช้งานได้จริง และเข้าถึงได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้รถไฟฟ้าครั้งแรกคนทำงานในเมืองที่ต้องการลดค่าใช้จ่าย หรือผู้ที่มองหารถดีไซน์สวย และขับสนุกสำหรับทุกวัน MG4 EV คือหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นและน่าสนใจในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว